สวัสดีครับ ก็ วันนี้มาคุยเรื่องเบาๆ แล้วก็ มานึกย้อนไปก็เป็นเรื่องที่ตื่นเต้นดีก็คือตอนที่ ย้าย มาถึงแรกๆ มันก็ต้องเตรียมตัวตั้งแต่อยู่ที่เมืองไทยเนาะ พูดเรื่องหาบ้านก่อนแล้วกัน ก็คือ ตอนขอทุนน่ะ ขอทุนเสร็จประมาณเดือนเมษา แล้วก็กำหนดเดินทางประมาณเดือนกรกฎาคม ก่อนนั้นก็ไม่กล้าขอบ้าน ไม่กล้าหาบ้าน เพราะว่าไม่รู้ว่าตกลงจะได้มาไหม ทุนจะอนุมัติจริงหรือเปล่า แล้ว ช่วง เมษาพฤษภานะก็เป็นช่วงที่ ตลาดบ้านเช่าในอเมริกาเนี่ย ก็เริ่ม แบออกมาว่ามีใครไม่ต่อสัญญาบ้าง เพราะนั้นก็จะเห็นห้องเต็มไปหมดเลย ว่ามีห้องอะไรให้มาเราพอจะมาอยู่ได้บ้าง แล้วก็มีห้องไหนที่อยู่ในงบบ้าง แต่เรื่องทุนนิดนึงสำหรับคนที่อาจจะสงสัยเหมือนกันก็คือตกลงทุนเขาให้อะไรบ้างนะ คือค่ากินค่าอยู่เนี่ยทุนของ กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขาใช้ระเบียบสำนักงานกพ.ก็จะจัดให้ตามเมืองที่มาอยู่ แล้วแต่ว่าเมืองนั้นค่าครองชีพสูงขนาดไหน ซึ่ง ไม่แน่ใจว่าเขาอัปเดต ทันสถานการณ์ตอนนี้ไหม แต่ตลาดอสังหาที่สหรัฐก็คือราคาสูงมาก แล้วก็ทำให้ งบเนี่ยมันอาจจะเคยเพียงพอสำหรับ บ้าน คือมันก็ยังเพียงพอสำหรับบ้านที่อยู่คนเดียว แต่ด้วยความที่พาครอบครัวมาอยู่ด้วยเราจะต้องการพื้นที่เพิ่มขึ้น แล้วก็แน่นอนว่าต้องมีส่วนที่จ่ายเข้าเนื้อตัวเองบ้างนะฮะ ตอนนั้นก็ดูว่าโอ้ก็มีบ้านที่น่าสนใจอยู่ แต่ว่าเราก็ยังไม่ชัวร์นะ เราก็เลยไม่กล้าจอง จะจองก็เสียค่าจองด้วย เสียค่าเหยียบไว้ก่อน คนละเป็น$100เหมือนกัน เราก็ว่าแต่งกไง บ้านก็ ไม่ได้มีตังค์มากนัก เราก็เลย คิดว่าเรารอให้ชัวร์ก่อนนะกัน ปรากฏว่าพอทุนออกเราประมาณการใช้จ่ายได้ทั้งหมดปุ๊บกลับมาอีกทีหนึ่งบ้านที่เล็งไว้ โดนจองไปแล้ว แล้วก็เหลือแต่ที่ที่ คุณภาพก็คิดว่าก็น่าจะพออยู่ได้แหละ แล้วก็โอเคยังพออยู่ในงบ เราก็สุดท้ายเราก็ต้อง ตัดใจ ทำสัญญาไม่ยังไม่ทำสัญญาก็คือติดต่อทาง บ้านอพาร์ตเมนต์หลังหนึ่งไว้ก่อน แต่ว่ายังไม่ได้ทำสัญญาจองนะ บอกว่าเดี๋ยวเรามาดู หน้างานอีกทีหนึ่งว่าสภาพเป็นยังไง แต่ ประเด็นสำคัญของบ้านเหล่านี้ก็คือ สำหรับท่านที่อาจจะไม่เคยรู้นะครับอพาร์ตเมนต์ที่อเมริกาที่เช่าใหม่ส่วนใหญ่ ไม่มีเฟอร์นิเจอร์ครับ ไม่มีเฟอร์นิเจอร์เลย ที่ที่ fully furnished ราคาก็จะสูงขึ้นไปเลย ซึ่งเกินงบพอสมควร เกินงบไปมากสำหรับการเดินทางมาพร้อมกับครอบครัวทั้งหมด ทำให้ผมตัดสินใจหาอพาร์ตเมนต์ที่ ไม่ได้ fully furnished ก็คือบ้านก็จะมีเคาน์เตอร์ครัว เครื่องครัว ตู้เย็น มีห้องน้ำ มีสุขภัณฑ์ พออยู่ได้แต่ไม่มีเตียง ไม่มีตู้ หลอดไฟมีติดให้บ้าง อย่างหลอดไฟที่ส่องหน้าผมอยู่ตอนนี้ที่เป็นพัดลมเพดานก็คือมีมาให้ มีอยู่ในตู้เสื้อผ้า แต่ว่า ห้องรับแขก มีหลอดไฟอยู่แค่ตรงโต๊ะกินข้าว พื้นที่ที่เป็นโต๊ะกินข้าว ที่เหลือต้องไปซื้อ floor lamp หรือว่าโคมไฟตั้งโต๊ะตั้งพื้นมาตั้งเอง ขนาดโคมไฟยังต้องซื้อมาตั้งเอง เพราะฉะนั้น จากแผนเดิมที่จะมาพร้อมกับแฟน2คน คิดว่าพอลุยๆได้ พอกลายเป็นว่ามีลูกมาด้วยเนี่ย ไม่ได้แล้วสิ ห้องอย่างเงี้ยจะไปอยู่ยังไงวะ คือต่อให้เราจองห้องได้ใช่ไหม ตั้งแต่อยู่เมืองไทย ก็ไม่ใช่ว่าเรา landing ปุ๊บเราขับรถหรือหาทางเดินทางมาถึงอพาร์ตเมนต์แล้ว คืนนั้นเราเข้าอยู่ได้เลย เพราะว่าเตียงก็ไม่มีฟูกก็ไม่มี เรายังไม่ได้สั่งมา โอ้โห จะให้ลูกนอนยังไงอะ ลูกก็เล็กอยู่ใช่ไหม เราก็เลยตัดสินใจว่า เราเช่า Airbnb ก่อนแล้วกัน อย่างน้อยมาถึงคืนแรกโซมๆกันมาบินมา 30 ชั่วโมง เวีย 2-3 ต่อเนี่ย ก็ต้องมีที่นอนให้ลูกให้เมียก่อนแล้ววะ ให้คุณพ่อคุณแม่ที่มาพร้อมกันด้วย ก็เลยอ่ะจอง Airbnb ไว้ประมาณ 5 วัน แล้วกะว่าช่วงเนี้ย หาบ้านอยู่ให้ได้ ไออพาร์ตเมนต์ที่จองไว้ก็จะมาดูก่อน เราก็ใช้วิธีว่ามาปุ๊บเราก็เช่ารถ เพราะว่าของเยอะไง เราก็ เช่ารถมา แล้วก็มีเพื่อนคุณพ่อมาช่วยรับ อันนี้ก็ต้องขอบคุณ คุณพ่อคุณทิมไว้ที่เพื่อนคุณพ่อคุณทิมไว้ที่นี่ด้วย แล้วเราก็กะว่า 5 วันเนี้ยเรา ไปเคลียร์เรื่องอพาร์ตเมนต์ให้ได้ก่อนอย่างแรกเลย หาที่ซุกหัวนอนให้ได้ จองอพาร์ตเมนต์ให้ได้ ตกลงดีลทำสัญญา แล้วก็พอได้วันเข้าปุ๊บ เราก็สั่งฟูก มาลงที่ห้องให้ตรงวัน นะฮะ ก็ เข้า Airbnb ปุ๊บวันรุ่งขึ้นเราก็ขับรถมาดูที่ที่คิดว่าจะทำสัญญา ปรากฏว่า เขาก็ยอมให้เข้าไปดูอพาร์ตเมนต์แล้วเราก็ คิดว่ามันอาจจะ มันก็อยู่ได้แหละแต่ว่ามันมีที่ที่ ดีกว่านี้ไหมนะที่ในใจก็รู้สึกว่า ไม่ค่อยมีหวังเท่าไหร่เพราะว่านี่มันก็ตอนผมมาถึงมันกลางเดือนสิงหาค่อนๆปลายละแล้วเขาก็เริ่มเปิดภาคเรียนไปหมดแล้วมันยากมากที่จะมีอพาร์ตเมนต์อะไรเหลืออยู่บ้างโดยเฉพาะในที่ดีๆและราคาโอเคจริงป่ะ ตอนนั้นก็คิดอย่างนั้น เราก็เข้าไปดูห้องอพาร์ตเมนต์ตอนสายๆไปกับคุณแม่ แล้วก็ ตอนดูห้องเสร็จเราก็มานั่งแล้วเขาก็ส่งสัญญามาให้ดูในอีเมลเราก็พยายามดูสัญญามันก็ประมาณ10หน้า เราก็ ด้วยความหิวข้าวหลายๆอย่างแล้วก็อยากจะอ่านสัญญาให้หมดด้วยตัวเองเราก็เลยบอกเขาว่า งั้นเรา ไป อ่านสัญญาดีๆก่อนละกัน นะ ปรากฏว่า ระหว่างนั้นเราก็กดดูว่ามีอพาร์ตเมนต์ที่อื่นเหลืออยู่ไหมโดยเฉพาะที่ที่เราเล็งไว้ตอนแรกปรากฏว่ามีห้องเหลือว่ะ เฉยเลยแบบไม่น่าเชื่อ เราก็เลย ขับมาดูแล้วก็ปรากฏว่าเป็นห้องที่โอเคมาก เป็นห้องที่เคยเล็งไว้ตอนแรกเลยก็กลายเป็นว่า สิ่งเจอเหตุไม่คาดฝัน แล้วก็เป็นบทเรียนก็คือ ก็อย่าหมดหวังจนวินาทีสุดท้ายแม้ว่าเราจะ ดูเหมือนว่ามันจะไม่มีความหวังอะไรแล้วก็ตามแต่ว่าเราก็สุดท้ายเราก็ได้ห้องที่ค่อนข้าง work มากถ้าเทียบกับที่แรกก็คือคิดว่าค่อนข้าง happy กว่าพอสมควรถึงแม้ว่าต้องจ่ายเพิ่มอยู่นิดหน่อยแต่ก็เพื่อ ความ flexible ในชีวิต แล้วก็อีกบทเรียนหนึ่งก็คือ เนื้อง่าราคาแพงฮะก็คือเรามัวแต่ คิดนู่นคิดนี่คิดเล็กคิดน้อยตอนเราก็โอกาสหลุดลอยไปจริงๆถ้าทำสัญญาในตอนนั้นน่าจะได้ค่าเช่าถูกกว่านี้ด้วยเพราะเราทำสัญญาล่วงหน้า anyway นั่นก็เป็นเรื่องตลกตลกของอพาร์ตเมนต์พอเราได้ห้องอพาร์ตเมนต์มาปุ๊บเราทำสัญญาได้ปุ๊บเรากำหนดวันเข้าอยู่ได้ซึ่งก็กำหนดไว้วันที่ เราหมดช่วงเช่า Airbnb พอดีเราก็กลับบ้าน กด Amazon ซื้อฟูกสั่งฟูกมาให้ลงวันที่ลงที่อพาร์ตเมนต์ในวันที่เราเข้าพักพอดี ซึ่ง ก็เพิ่งพบว่า Amazon ไม่สามารถจะระบุวันแบบเป๊ะๆได้สำหรับบางชิ้นเราก็ต้องใช้วิธีว่า อย่างเช่น ผมตอนแรกผมก่อนผมกดเนี่ย ของมันจะส่งหนึ่งถึงที่หมาย1วันก่อนเข้าพักผมก็เลยงั้นไม่กดคืนนั้นกดวันรุ่งขึ้นมันก็มาส่งวันที่ผมเข้าพักพอดีแบบ delay มา1วัน ตลกดี สุดท้ายก็ work out เราได้ห้องแล้วก็ได้ฟูกมาลงที่ห้อง ในวันที่ เราเข้าพักวันแรกพอดีก็อย่างน้อยห้องนี้ก็อยู่ได้ละมีครัวมีห้องน้ำมีฟูกมาลงละเรานอนได้แน่ๆผ้าห่มไปก็ขับรถไปซื้อจากซูเปอร์มาร์เก็ตที่จะมีห้างชื่อ Target ที่คุณภาพก็ ค่อนข้างใช้ได้แล้วก็ พอเป็นช่วงที่กำลังเปิดภาคเรียนเขาก็จะมีของที่จำเป็นสำหรับใช้ในห้องก็ลดราคาเราก็ไปซื้อ item จำเป็นมาซื้อผ้านวมมาซื้อ floor lamp มาอย่างน้อยก็ใช้ชีวิตอยู่ได้ นะฮะแล้วก็ค่อยๆหาของเติมหลังจากนั้น แล้วในช่วง 5-6 วันเนี่ย ก็มีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่ค้นพบ ก็คือ นี่เป็นเมืองที่ ใช้ชีวิตโดยไม่มีรถยาก กว่าที่คิดเยอะอันนี้คือเป็นสิ่งที่ เปลี่ยน ความเข้าใจเดิมๆของการ มาอยู่เมืองนอกเหมือนกันว่าเราจะเคยมีความคิดว่าเฮ้ยการอยู่เมืองนอกเนี่ย มันต้องแบบ โครงสร้างพื้นฐานดีมากเราสามารถไปไหนมาไหนก็ได้โดยที่ไม่ต้องมีรถเราใช้รถเมล์เราใช้รถรางรถไฟ มันจริงสำหรับเมืองใหญ่ที่เราเคยไปเที่ยวหรือว่าอาจจะเคยเห็นคนอื่นพูดถึงมา หรือไปอยู่ชั่วคราว แต่ว่ามันไม่ใช่สำหรับทุกเมืองครับ อย่างในอเมริกาเนี่ยเคยคุยกับ attending หรือว่าอาจารย์ staff ที่นี่ ตั้งแต่วันแรกที่เราไปเหยียบที่โรงพยาบาลเลย เขาก็บอกว่าโอ้ you อย่างอเมริกาเนี่ยที่ที่น่าจะอยู่ได้โดยที่ไม่มีรถเนี่ยน่าจะมีไม่กี่ที่ เช่นนิวยอร์ก แถวแมนฮัตตัน บอสตัน ดีซีชิคาโกอะไรแถวๆนั้นอะแต่เมืองอื่นอะไม่ใช่หรอก ยังมีเรื่องอีกเยอะแยะมากมายที่ถ้าเกิดถามคน local เขาก็จะสามารถเล่าได้สนุกมากเกี่ยวกับว่าทำไม ประเทศเขาบางเมืองมันถึงเป็นในลักษณะนี้ การขนส่งสาธารณะไม่ได้แข็งแรงนัก และคนก็ยังต้องพึ่งพารถอยู่แล้วก็ คุยกันทีหลังได้ ก็สนุกดีก็มันก็อาจจะมีทั้งเรื่องจริงแล้วก็ทฤษฎีอยู่บ้างนะฮะ โอเคอันนั้นคือ กลับไปที่เรื่องรถก็คือเพราะนั้นช่วงแรกเรามาถึงเนี่ยเราก็เช่ารถ ซึ่งค่าเช่ารถที่นี่มันโหดพอสมควร เพราะว่าถ้าเกิดเช่ารถเนี่ยเขาก็มักจะแถมบวกประกันในระดับที่ค่อนข้างสูง ก็คือแทบจะ ค่ารถครึ่งหนึ่งค่าประกันครึ่งหนึ่งเลย แล้วก็ไม่สามารถใช้รถเช่าไปได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆได้แน่นอน บวกกับว่าถ้าเกิดเรา ใช้รถถ้าเกิดเราไม่ใช้รถเนี่ย เราจะไปไหนมาไหนยากพอสมควร เอาง่ายๆถ้าเอาชีวิตที่ผมใช้อยู่เลยเนี่ย อพาร์ตเมนต์เนี่ยมี ซูเปอร์ที่อยู่ใกล้ๆสำหรับซื้อของทำกับข้าว ซื้อของใช้ประจำวันน่ะห่างไปประมาณ 1 กิโล ก็เดินไปได้พอได้ แต่ก็ทุลักทุเลนิดนึงถ้าเกิดจะพาลูกไปด้วยก็เข็นลูกไป แล้วก็ต้องถือของกลับมา ก็ลองคิดดูว่าถ้าเกิดจะซื้อไอติมกลับมาจะเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าอากาศตอนที่มาถึงก็คืออากาศเมืองไทยเลยฮะ ก็คือแตะ20 ปลายๆองศา 30 เย็นก็เย็น drop ลงมาหน่อยแล้วอากาศก็ชื้นพอสมควร เย็นๆมียุง <laughs> ก็ยัง รู้สึกว่าเหมือนอยู่เมืองไทยเลยว่ะช่วงแรก แต่ถ้านั่นคือซูเปอร์ที่ซื้อของได้ทั่วไปด้วย แต่ถ้าเกิดอยากได้ของถูก หรืออยากซื้อของแบบล็อตทีละเยอะๆ อย่างห้างที่อาจจะมีคนเคยได้ยินคล้ายๆกับแมคโครบ้านเรา Costco ก็โอ้โหนั่งรถเมล์ไปนี่มันต่อเดียวไม่ถึงอ่ะ มันต้องแบบไป แต่ถ้ามีรถมันสะดวกกว่าเยอะจริงๆก็อันนี้ก็เป็นจุดที่ทำให้เราคิดกลับมาคิดนิดนึงว่าของบางอย่างมันคือการลงทุนเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และทำให้เราประหยัดเวลาให้ดีขึ้น มันมีหลายครั้งมากที่เราคิดทบทวนถามตัวเองว่า เราตีมูลค่าของเวลาเรายังไงบ้าง อย่างเช่นของสิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อทำให้เราทำกับข้าวสะดวกขึ้น เพื่อเราเดินทางสะดวกขึ้น เพื่อเราใช้เวลาในแต่ละวันได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น เราเสียเวลากับกิจกรรมบางอย่างที่ต้องทำทุกวันน้อยลงที่เป็น daily task มันก็อาจจะเป็นอีกมุมมองหนึ่งที่ทำให้ คนตัดสินใจซื้อสิ่งอำนวยความสะดวกบางอย่าง เช่นเครื่องดูดฝุ่น เครื่องล้างจาน เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ดีหน่อยแต่ได้ประสิทธิภาพ หม้อแรงดันที่ใช้ทำกับข้าวได้เร็วขึ้นไม่ต้องมานั่งตุ๋นของทั้งคืนแล้วก็นั่งกังวลว่าตกลงไฟจะไหม้ไหมเราจะเปลืองไฟเยอะขึ้นหรือเปล่า หรือว่าการ สรรหาวิธีการเดินทางที่อาจจะใช้เงินเยอะขึ้นแต่ว่า ใช้เวลาน้อยลงแล้วก็ทำให้เราซื้อของได้ทีละเยอะๆมากขึ้นการซื้อของได้ทีละเยอะๆก็ทำให้เราประหยัดเวลาในการไป grocery แต่ละครั้งเหมือนกัน อะไรประมาณนั้นอันนั้นคือสิ่งที่ทำให้เกิดคำถามแล้วก็ได้ตกผลึกความคิดตัวเองตอนที่อยู่ที่นี่ นะฮะ เดี๋ยว รถเนี่ยเป็นอะไรที่ เล่าแล้วน่าจะมันมากเดี๋ยวแยกไว้อีกตอนหนึ่งแล้วกันว่าตกลงเราทำยังไงกับรถแล้วก็เรื่องการสอบใบขับขี่ที่นี่ซึ่งแบบโอ้โหเป็นการผจญภัยอย่างหนึ่งที่สนุกมากกว่าจะได้ใบขับขี่มาพร้อมกัน2คนนี่คือโอ้ผ่านอะไรมา เยอะแยะมากมายรวมถึงกระบวนการสอบใบขับขี่ที่นี่ด้วย <laughs> น่าจะแบบเป็นเรื่องที่ อยากเล่าให้ทุกคนฟังเหมือนกันแล้วก็เก็บไว้เป็นบันทึกของตัวเองด้วย อีกเรื่องนึงที่เป็น living essential ของที่นี่ก็คือ เบอร์มือถือฮะ แล้วก็คอมพิวเตอร์หรือว่าสมาร์ทโฟนใดๆก็ได้อันนั้นก็จะเป็น optional ซึ่งจะทำให้ใช้ชีวิตสะดวกขึ้นมาก คือมีพี่บางคนมีพี่คนหนึ่งเขาที่เขาอยู่ที่นี่มานานแล้วเคยบอกว่า อยู่ที่นี่ไม่มีรถเหมือนไม่มีมือข้างหนึ่งไม่มีคอมเหมือนไม่มีมืออีกข้างหนึ่ง ก็ คงใช้ชีวิตยากขึ้นพอสมควรใช่ไหมเพราะว่าที่เนี่ยเวลาติดต่อ หน่วยงานเวลาติดต่อบริการโครงสร้างพื้นฐานติดต่อน้ำไฟ หรือระบุตัวตนทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยเขาใช้เบอร์มือถือเยอะมาก แล้วก็ ใช้มือถือในการแชท กับ บริการพนักงานหลังการขายเช่น Amazon หรือว่าเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยก็มีแบบ direct chat ได้แต่แชทอาจจะแชททางเน็ตหรือแชททาง text ก็ได้คือที่นี่เขาใช้ text กันเยอะมากผมจำไม่ได้แล้วว่าอยู่เมืองไทยผมส่ง SMS ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่แต่อยู่นี่ก็คือส่ง text รัวมาก ติดต่อแบบ ถามสินค้าทางห้างอะไรเงี้ยก็ใช้ text ได้ถาม อาจจะตอบมันได้คำตอบเร็วกว่าต่ออินเทอร์เน็ตด้วยซ้ำ แล้วต่ออินเทอร์เน็ตบางที พนักงานเขาไม่รอเขามี time frame อยู่ว่าถ้าเกิดแชทนี้ไม่ active ภายในกี่นาทีคือ session นั้นจะจบเลยอย่างนี้แต่ text อาจจะไม่ แล้วก็ บางบริการเนี่ยคือต้องโทรคุยแบบไม่เห็นหน้าซึ่งก็ทำให้เกิดเรื่องตื่นเต้นในชีวิตคือพบว่าตัวเองก็ไม่ได้มั่นใจในภาษาอังกฤษตัวเองขนาดนั้นเพราะว่าการโทรคุย กับเขาโดยที่ฟังเสียงอย่างเดียวแล้วเราต้องสะกดชื่อเรานามสกุลเราออกมาเป็นภาษาอังกฤษหรือว่าระบุอีเมลเขาโอ้บางทีก็ตอนแรกก็ทุลักทุเลอยู่เหมือนกันหลังๆก็ เริ่มปรับตัวได้มากขึ้นว่าเบอร์มือถือนี่เป็นอะไรที่ต้องหาเลยซึ่งตอนมาถึงเราก็ซื้อซิมชั่วคราวซื้อซิมชั่วคราวหรือซิม prepaid ที่นี่หายากกว่าตอนที่ไป เห็นที่อื่นมาพอสมควร แล้วก็ ตอนแรกก็ซื้อซิมมาจากเมืองไทยมาให้ใช้อินเทอร์เน็ตได้ก่อนแล้วก็ระหว่างนั้นเราก็ ก่อนที่อินเทอร์เน็ตชุดนั้นจะหมดเราก็เข้าซูเปอร์ไปหาซิม prepaid เราก็ได้ซิมถูกๆมาอันหนึ่ง ซิมมันจะมีบางค่ายที่ราคาถูกแล้วก็บางค่ายที่ราคาสูงพอสมควรระหว่างนั้นเราก็ใช้หาข้อมูลจนเจอโปรโมชั่นที่ คิดว่าใช้ได้สำหรับ2คนตลอด1ปีเราก็ ใช้โปรโมชั่นนั้น ก็ ช่วงแรกก็เลยใช้เบอร์ชั่วคราวอยู่ประมาณ7วันแล้วหลังจากนั้นช่วงนั้นก็ไม่ได้ติดต่อน้ำไฟอุปกรณ์ที่เป็น ของสำคัญใช้ระยะยาวอะไรมาพอได้เบอร์จริงมาก็แจ้งเบอร์นี้กับเขาแล้วก็ ใช้ยาวๆมาติดต่อแบงก์ อย่างต่อมาที่ทำก็คือ เปิดบัญชีเพื่อที่จะใช้รับส่งเงินสกุล US ดอลลาร์เพราะว่าเราคงไม่สามารถใช้ บัญชีธนาคาร ของไทยหมายถึงว่าใช้บัตรเครดิตที่ไทยได้ทั้งปีเพราะว่ามันจะเสียฟรีค่า ผันผวนเงิน 2.5% ใช่ไหมฮะถ้าเกิดเราใช้บัตรเครดิตที่มาจากไทยเขาจะคิดชาร์จเพิ่มแน่นอนไม่ใช่แค่ค่าเงินตอนนั้นแต่มันจะบวกเข้าไปอีก 2.5% ค่าผันผวนเงินด้วย นะเพราะฉะนั้นเท่ากับว่าถ้าเกิดเราใช้บัตรเครดิตไทยเราก็จ่ายเพิ่ม 2.5% ทั้งปีไม่ไหวไม่ได้ แล้วก็ส่วนบัตร Travel Card ทั้งหลายของแบงก์สีฟ้าสีม่วงสีเขียว บางคนอาจจะคิดว่าเป็น solution ใช่ครับมันเป็น solution หนึ่งก็จริงครับแต่มันไม่ได้รับทุกร้านฮะ อย่างเช่นถ้าเติมน้ำมันเนี่ยเสียบที่ตู้เลยบางทีเขาไม่รับจะต้องเดินเข้าไปในเคาน์เตอร์มินิมาร์ทของปั๊มเพื่อที่จะให้เขาตัดยอดเงิน แล้วก็ค่อยออกมาเติมซึ่งมันก็ทำให้ชีวิต วุ่นวายขึ้นนิดหนึ่งและ บางห้างก็รับเฉพาะระบบวีซ่าไม่รับระบบ Mastercard ก็แล้วแต่คุณอีกว่าคุณถือบัตร Prepaid Card พวกเนี้ยใน format Visa หรือ Mastercard หรือก็อาจจะเป็นตำแหน่งตำราอื่นอะไรอีกเพราะฉะนั้น ในโดยสรุปเนี่ยก็คือ Prepaid Card ใช้ช่วยชีวิตได้แต่ว่า ใช้จริงระยะยาวอาจจะไม่ค่อย flexible เท่าไหร่ การมี บัญชีธนาคารที่นี่เพื่อใช้จ่าย พวก utilities แล้วก็มีบัตร เครดิตเพื่อใช้จ่ายพวก grocery หรือว่าการใช้จ่ายซื้อของ ตามร้านซื้อของออนไลน์ใช้เติมน้ำมันยังไงก็สะดวกกว่า เพราะฉะนั้นก็ ยังไงก็สำหรับคนที่จะมีแผนว่าจะมาใช้ชีวิตอย่างน้อยจะเรียนหรือใดๆก็ตามก็คิดว่าจะต้องมีหาทางเอาเงินมากองใน บัญชีธนาคารที่นี่แล้วก็เอาไว้หมุนจ่ายสำหรับค่าใช้จ่ายต่างๆไม่น่าจะถ้ามาระยะยาวหวังจากบัตร prepaid card ที่เป็นบัตร เดบิต electronic wallet อย่างเดียวนี่น่าจะยากอยู่ นะฮะ ก็อันนี้เป็นช่วง settle down ช่วงแรกแล้วก็ สิ่งที่เรียนรู้และเซอร์ไพรส์ในช่วงแรกก็คลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยว คิดว่าครั้งหน้า อยากเล่าให้ฟังเรื่องรถว่า ตกลงเรื่องรถนี่ยังไงเรา ประกันยังไง <laughs> โหดขนาดไหน แล้วก็ สุดท้ายแล้วการสอบใบขับขี่ที่ อเมริกาต่างกับสอบใบขับขี่เมืองไทยไหม คิดว่าสอบเคยขับ ถนนเมืองไทยมา เคยขับในกรุงเทพมา เคยขับต่างจังหวัดไทยมา มาขับเมืองที่อเมริกาได้ไหม พวงมาลัยซ้ายพวงมาลัยขวา ชีวิตต่างกันขนาดไหน ก็เดี๋ยวรอบหน้ามาเล่าให้ฟังฮะ เจอกัน